เดี๋ยวเราเริ่มจับเวลา ไปครับ แซงได้แล้วหนึ่งคน โอ้ มือมันยังตึงๆอยู่เลย ปวดแขนแล้ว โอ้ โอ้ขอโทษครับขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจจริง โอ้เหน็บกินมือแล้วทุกคน ตายตายตาย โอ้ผมปวดข้อมือขวา อ๋อทุกคนผมปวดมือ ตามพี่เขาไป พี่เขาน่าจะเก่ง โอ้โหเขาเร็วจริงๆอะทุกคน รถผมสเตอร์เดิมไปไม่ทัน มองไม่เห็น ผมเสียเปรียบแล้ว โอ้ยผมมองไม่เห็น ขอบคุณครับพี่ อย่างอะไรอะ โอ้โหโอ้ยไป โอ้ โคตรแรง ผมมองไม่เห็นน่ะ เอาโอ้ยผมเกยแล้ว เนี่ยคือฝุ่นนะทุกคนพอฝุ่นแล้วมันก็มองไม่เห็นเนี่ย ทางไหนทางไหนทางไหนไปทางไหน โอ้ทุกคน มันติด โอ้ เอาไงอะ ก็ต้องรอดิ โอ้ยไม่เมียมันเอ้ย นี่คันนี้โคตรเท่ โอ้ยระวังพี่ เฮ้ยขวาคือเลี้ยวขวา <laughs> เย็ดโด้ เลี้ยวขวาเลยนะเมื่อกี้ โอ้ยล้มลุกคลุกคลานมากทุกคน โอ้นี่ เขาบอกว่าเหว เกียร์หนึ่งพี่เกียร์หนึ่ง อย่ากำคลัตช์อย่ากำคลัตช์ ปล่อยคลัตช์พี่ปล่อยคลัตช์เกียร์หนึ่งพี่ไปได้ปะเนี่ย ผมไปก่อนได้ปะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโว้ย อันตราย ผมว่ามีคนตกแน่นอนตรงนี้ ช้าๆเนาะทุกคนเนาะ ไม่ประมาทดีกว่า จริงๆ คิดถึงนะพ่อแม่ไว้ อีแม่เห็นคลิปนี้แม่ด่าข่อยแท้ ด่าแน่นอน ไปทุกคนไป แม่ข่อยรู้บ่ว่าข่อยมาลำบากปานนี้ แม่ข่อยรู้บ่ดี เมื่อยเศร้าบอกก่อนเด้อ เออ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 เอามันคักคักเอามันคักคัก ไม่อยากให้ขาเปียก กูล้มอีกแล้วคนแม่มึง กูล้มอีกแล้ว ไปอยากอายเขา โอ้ยแอนเบล แอนเบลพี่น้อง โอ้ไปยังบ่ดัด ปล่อยมัน ปล่อยมัน โอ้ย โอ้ กูขึ้นลมลุกคุกคานครับแท้ โอ้ ตาย แม่ด่าเท่ๆ เดี๋ยว เดี๋ยว ตั้งสติ พอละ เลิกมือถึงแล้ว เมื่อย โอ้ เอาละทุกคน มันหมดแรงอ่ะ ขาจะเป็นตะคริว เคโด โอ้ทางขี่สนุกทุกคน เหนื่อยอ่ะ อยากเอานี้ลงมากเลย เดี๋ยว มันต้องฉีกแน่ เอานี้แหละ ไปทางไหนอ่ะ เอาอีเหี้ย นิดเดียวนะพี่เนาะ โอ้ปาพี่ปา ถูกไหมพี่ติง ฮะ ตาครับ ตาครับเข้ามาทางนี้ไหมครับ วิบากเข้ามาทางนี้ไหมครับ ไปนู่นโอ้ย ไปพี่ไป ป้า เขาไปทางไหน ทางนี้เหรอ ไปไปพี่ไป โอ้ยตายแล้วตายแล้วพี่เก่ง ถึงแล้วทุกคน
มันจบแล้วครับ
ครับผม
310 เดี๋ยวข้างนอกครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
321
เราก็ได้ถึงเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้ยน้องๆด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับ สนุกมากครับทุกคน ไปนะครับ เส้นทางนี้ก็จบลงแล้วอ้าวผมลืม stop ไปทุกคน ลืม stop เวลา กล้องน่าจะเห็นอยู่อ่ะเดี๋ยวมาดูระยะทางนะครับ ระยะทางของเราไทเออุ้ย30ประมาณ35กิโลจริงทุกคนว่า35กิโลเนี่ย มันเหนื่อย มันทำไมเหนื่อยกว่าเขื่อนเยอะเลยครับเพราะว่า ผมว่ามันน่าจะเหนื่อยตั้งแต่ช่วงแรกแล้วที่เราไป ออกมานะครับออกตัวมาจากจุดสตาร์ทนะครับ อุ้ยสนุกเลยทุกคน สุดๆเลยนะครับ